You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you?
โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเรามาดูว่า นะครับทำไมนะผม รถเล็กๆหรือบิ๊กไบค์นะผมถึงชอบ เปลี่ยน นะปั้มบนนะผม มันเปลี่ยนแล้วมันมันเป็นยังไงนะผมหรือว่าเปลี่ยนเพราะความเท่เฉยๆนะครับผม โอเคนะผมก็ อ่าสำหรับหลายๆคนนะผม ก็จะมีเหตุผลเนาะ ไม่ว่าจะแบบเฮ้ย เราไม่ได้ขับขี่เร็วขนาดนั้นนะครับผมจะเปลี่ยนไปทำไม เนาะแล้วก็ ปั๊มเบรกเดิมนะ มันดีอยู่แล้ว วิศวกรเขาคำนวณมาดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะผมเราจะไปเปลี่ยนทำไมให้มันเปลืองตังค์นะครับผมแต่นะครับ ในความเป็นจริงนะ การเปลี่ยนปั๊มเบรกนะครับผมนี่นะ คือมันช่วยในเรื่องของการ เบรกนะครับผมให้ระยะเบรกมันสั้นลงนะครับผมเพราะว่าในการขับขี่ของเราเนี่ย คือ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับผมในการขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันเนาะมันก็จะช่วยนะหลักๆนะผมทำให้ระยะเบรกของเราอ่ะมันสั้นลงนะ ประมาณนี้นะผมอันนี้คือข้อดีของการเปลี่ยนปั๊มเบรกนะไม่ว่าจะเป็นปั๊มแบบ ปั๊มอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าของคุณผู้ชมเนาะ เป็น Brembo นะครับผมหรือจะเป็น ในส่วนของ อะไรอีกล่ะที่นิยมกันของอะดรีลีนนะครับผมประมาณนี้นะถ้าผมพูดชื่อไม่ถูกก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็ อ่า มันมันดียังไงนะผม การเปลี่ยนปั๊มเนี่ยนะครับผมผมก็ อ่าลองนึกสภาพตามผมดูนะผมถ้าเราขับด้วยประมาณเนาะความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วแบบว่า เราเกิด ที่จะหยุดรถแบบกระทันหันนะผมซึ่งถ้าในกรณีที่เป็นปั๊มเดิมนะผมปั๊มบนเดิมนะ ในการหยุดรถเนี่ยคือเราแตะ คันเบรกเข้าอย่างนี้นะผม ลักษณะของ feeling เนาะนี่เราพูดถึง feeling กันก่อนนะผม feeling ของปั๊มเดิมเนี่ย มันจะแบบหยุดรถแล้วมันจะทำให้หน้ารถเรานะครับ หน้ารถเรามันสั่นอย่างนี้เลยนะเพราะว่า คือด้วยลูกสูบที่มันเล็กนะครับผมลูกสูบที่มันเล็กลูกสูบปั๊มบนเนาะ ชุดนี้นะผมมันเล็ก มันก็จะทำให้แบบความรู้สึกของเราเนี่ย มันเกิดอาการสะบัดของรถได้นะผม ก็ถ้า เราลองมาเปลี่ยนนะตามที่ผมเปลี่ยนมานะผม ฟีลลิ่งในการกำเนี่ยคือถ้าเรา กำแบบ เข้าไปเลยอย่างนี้นะผม อ่าลักษณะของ feeling ของรถนะมันจะค่อยๆหยุดลงนะผม แต่ก็คือถ้าเทียบกับ ระยะ เบรกที่ใช้ปั๊มเดิมนะมันจะสั้นกว่าปั๊มเดิมอยู่แล้วนะผมส่วนการเลือกปั๊มนะครับ การเลือกปั๊มเนี่ยมันก็ จะมีอยู่หลายเบอร์นะสำหรับปั๊มแต่งนะผมอย่างของ Brembo เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เบอร์ไหนบ้างล่ะ เบอร์สิบห้านะผมเบอร์สิบห้านี้ก็คือลูกสูบมันก็จะเป็น สิบหกทับสิบแปดเนาะ มันก็จะเหมาะ กับรถที่มี คาลิปเปอร์ล่างนะคาลิปเปอร์ล่างก็คือตัวนี้นะผมจะเป็นสี่ pot นะแต่ถ้ารถเล็กของเราอ่ะก็ เอามาใช้ได้นะผม สิบหก สิบแปดก็คือเบอร์สิบห้าเนี่ยเบอร์สิบห้านะครับผมเขาจะบอกว่าเบอร์สิบห้าเนี่ยก็คือ มันจะสามารถ ใช้กับปั๊มล่างตัวเดิมของเราได้เลยนะครับผมนี่นะ นำมาใช้ได้กับปั๊มล่าง ตัวเดิมแบบนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนอีกเบอร์ก็จะเป็นเป็นเบอร์อ่า เบอร์สิบเก้านะครับผม นี่นะเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้านี้จะมีขนาดลูกสูบยี่สิบทับสิบแปดนะครับผม อันเนี้ยจะเหมาะกับ ที่ปั๊มล่างที่เป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่าสี่ pot สองข้างนะครับผม ก็คือ มันจะเป็นในลักษณะของ ปั๊มล่างที่เป็นคู่เนาะ เป็นลูกสูบคู่สองฝั่งบีบเข้าหากันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเราเลือกใช้ไม่เหมาะสมนะครับผม ไม่เหมาะสมก็คือปั๊ม ปั๊มบนนะครับผมมีแรงดัน น้อยกว่าปั๊มล่างนะครับผมมันก็ จะทำให้เราแบบ ยังไงล่ะ เบรกแล้วความรู้สึกก็คือเบรกตรงเนี้ย เวลาเราเบรกแล้วมันจะนุ่มไปนะครับผมมันจะนุ่มไป มันจะเหมือนกับเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับผมเราก็เลือกใช้ เบอร์ นะครับของ เบรกบนให้มันเหมาะสม กับเบรกล่างนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ อ่าเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยเราใส่ ใส่เนี้ยใส่เพื่อความเท่เฉยๆไหม หรือว่า ใส่เพื่อตกแต่งให้มันสวยงามเนาะจริงๆมันไม่ใช่นะผมเพราะว่าการเปลี่ยนปั้มบนเนี่ยคือมันช่วยในเรื่องของ การ อ่า เขาเรียกอะไรการเบรกการเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกให้มันดีขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้อย่างของผมตัวนี้ก็จะเป็นของ Brembo นะครับผมเป็นเบอร์สิบห้านะครับผม อย่างที่เห็นกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ การตกแต่งรถนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ทำการปรับเปลี่ยน นะครับ ชุดเบรก ให้มันเหมาะสมกับรถเราด้วยนะครับผมเพื่อ จะได้ใช้งาน ให้แบบ คือทั้งมีความสวยงามแล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้รถนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ แล้วก็จะว่ามารีวิว ปั๊มเบรกรถผมก็ได้นะผมในบรรยากาศ นะครับ สำหรับการรีวิววันนี้ ท้องฟ้า สดใส เหมาะแก่การทำคลิปนะครับผมโอเคนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้ชมกันนะครับผมสำหรับช่อง NuT EATo ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no.